เข้ามาพบกันอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะเล็กฟาร์ม organic ค่ะลูกค้าค่ะเนาะวันนี้ค่ะเราห่างหายกันไปนานเนาะไม่ได้ทำคอนเทนต์วันนี้คือมาทำคอนเทนต์คือรอบตัดผักรอบต่อไปค่ะ เป็นวันที่ เก้า กุมภาพันธ์เด้อลูกค้าเด้อเนาะมีผักอะไรบ้างของเฮาที่ฟาร์มค่ะ มีผักกรีนโอ๊ค เรดโอ๊ค แล้วก็มีคอสค่ะ เป็นผักอินทรีย์ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นผักปลูกในดินอยู่บ้านนาขามนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้คือเล็กฟาร์มออร์แกนิกเรา นอกจากมีผักสดแล้วเนาะเราขายส่งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ จะส่งถึงหน้าบ้านที่ทำงาน แล้วก็ตอนนี้คือเรามีสลัดโลค่ะ สลัดโล กรีนโอ๊ค เรดโอ๊ค มีคอสค่ะ แล้วก็สลัดผักผลไม้รวมเนาะเราขายส่งอยู่ที่กล่องละ ห้าสิบ บาทค่ะเนาะที่ ไลน์ แมน ได้เลยค่ะ พิมพ์เข้าไปเลยเนาะมันก็จะมีสลัดเพื่อสุขภาพสลัดไอ้พวกนี้นะคะ มีบริการจะส่งเนาะนะคะ หรือท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้เลยเนาะผ่านเล็กฟาร์มออร์แกนิกค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า เก้า เก้า ค่ะ ค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจเธอนำเด้อค่ะเด้อเพจเล็กฟาร์มออร์แกนิกค่ะลูกค้าค่ะเนาะอย่าลืมเด้อเนาะค่ะ วันจันทร์วันจันทร์ถึงวันเสาร์สำหรับสลัดโล สลัดผักผลไม้รวมนะคะ เรารับ พรีออเดอร์จันทร์ถึงเสาร์ค่ะลูกค้าค่ะเนาะนะคะ ถ้าจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กระทืบเพจเล็กฟาร์มออร์แกนิกดังๆค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจเล็กฟาร์ม organic ด้วยนะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ